น่าโมโหชะมัด เพลง พ่วงกับเหลยโมโหหนักมากเลย ฟึบ ลุงเลยใครกล้าทำให้ลุงอารมณ์เสียกันนะ อย่าเด็กนั่นนะสิไม่เคยเจอใครที่บ้าขนาดนี้มาก่อนเลย ลุงหมายถึงเสี่ยรันน่ะเหรอ นอกจากเธอแล้วยังจะมีใครอีกเหรอ น้อยมากเลยนะที่จะเห็นลุงเลยจะปิดใครขนาดเนี้ยแสดงว่าคงคาดหวังในตัวเธอมากเลยละสิท่า <laughs> ก็งั้นแหละถ้าไม่ใช่เพราะเธอเหมือนองค์หญิงเหลียวหญิงมากฉันก็คงถอนเธอไปตั้งนานแล้วล่ะ แต่พอฉันเห็นหน้าเธอฉันก็โมโหจนเดือดสุดๆไปเลย แต่เธอแสดงไม่ดีแล้วก็ฉันจะไม่เอาไปเธอแน่ พรึบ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  เหลยเหล่าระดับความเกลียดเซี่ยหรันเพิ่มขึ้น5จุดระดับความเกลียดปัจจุบันอยู่ที่30เซี่ยหรันเธอรีบหาความสุขเอาไว้เยอะๆก็แล้วกันนะ เอาดิฉันในวันนี้ <laughs> มีบทบทหนึ่งเธอจะยอมเล่นไหม เป็นตัวแสดงแทนองค์หญิงหลิวหญิงถือว่าเป็นนางเอกเบอร์2โดยใช้ตัวตนของหลิวซานแสดงเป็นหลิวหญิงถ้าเข้ามานั่งบัลลังก์วังหลังจากที่เธอออกจากวังมาเล่นเป็นองค์หญิงแทน ฉันตกลงค่ะ นี่เป็นโอกาสที่ดีโอกาสหนึ่งก็แค่เกิดเรื่องอะไรที่ไม่คาดคิดกับเซี่ยรัน บทนางเอกก็จะเป็นของฉัน <laughs> พี่ยุนอี พี่ยุนอี เอ๊ะ พี่ยุนอีกำลังคิดอะไรเหรอครับ ผมเรียกพี่ไปหลายครั้งแล้ว ฉันกำลังคิดถึงเซี่ยรันนะเธออารมณ์ไม่ดีแม้แต่ฉันก็ต้องยอมให้เธอ แต่พอนายก็ทำให้เธอไม่พอใจเอาซะแล้วฉันกลัวเธอจะทำให้นายลำบากใจ ตรงนี้ไหมพวกเราไปขอโทษเธอดีกว่า ผมไม่ไป แต่เธอเป็นถึงนางเอกเลยนะเป็นถึงบุคคลสำคัญที่สุดของเรื่องนี้ ถ้าได้เป็นพี่ยุนอีก็คงจะดี อย่าพูดแบบนี้สิจ๊ะฉันกับเธอผ่านการแข่งขันเป็นนางเอกมาแล้วเป็นฉันเองที่แพ้ให้กับเธอ ฉันสู้เธอไม่ได้ พี่ยุนอีดีกว่าเธอเป็นหลายพันเท่าเลย ผู้หญิงนิสัยไม่ดีคนนั้นถึงไม่ควรที่จะแสดงเป็นนางเอกผมจะไปไล่เธอออกไป โอ้ย เดี๋ยวฉันช่วยเธอ หนักมาก ข้างในใส่อะไรไปเนี่ย เสื้อผ้ากับเครื่องประดับของนางเอกหน่อยสิ ช่วยฉันยกไปไว้ที่ห้องเปลี่ยนเสื้อผ้าที่นะ ขอบใจ ทำไมเสื้อผ้าหนักขนาดนี้เนี่ย ก็ใช่ไงพ่วงกับเลยต้องการให้ออกมาอย่าง perfect ก็เลยใส่หลายๆชุดนะ แต่ละชุดก็ต่างทำจากเครื่องประดับหนักๆ พวกเงินพวกทองทั้งนั้น พ่วงกับเลยเล่นหนักจริงๆ เสื้อผ้าดูสวยขนาดเนี้ยฉันอยากจะลองใส่ดูบ้างจัง อย่าฝันไปเลย แม้แต่ฉันที่เป็นผู้ช่วย costume ก็ต้องระวังแล้วระวังอีก กลัวจะทำให้เสื้อผ้าเสียหาย ฉันก็พูดไปงั้นแหละ อย่าคิดจริงจังสิ ห้องเปลี่ยนชุด ฟุบ ไปกันเถอะ ฉันจะเรียกเซี่ยหลันมาลองชุด เอ๊ะ ทำไงดี ทำไงดี ทำไงดีล่ะเนี่ย ฟุบเอ๊ะ อย่าเข้ามานะ อย่าเข้ามานะ อย่าเข้ามา เอ๊ะ โอกาสบางโอกาสนะ มีเพียงแค่ครั้งเดียว จะไม่ทำผิดพลาดในเรื่องเดิมๆอีก เฮ้ย ฮะ ฮะ พระเจ้า นี่มันเกิดอะไรขึ้น ตอนที่ฉันเข้ามาก็เป็นแบบนี้แล้ว ชุดนี้พังหมดเลย พ่วงกับเลยจะต้องเอาฉันตายแน่ๆ ไปสืบหามาให้ฉันเดี๋ยวนี้ จะดูซิว่าใครกล้าทำเรื่องวุ่นวายนี้ขึ้นมา แล้วก็เธอด้วย ฉันเป็นผู้กำกับมาหลายปี ขนาดเนี้ยไม่เคยโมโหแบบนี้มาก่อนเลย แต่พอเธอมาก็ไม่มีเรื่องดีๆเลยนะ ลุงเลยลุงก็พูดแบบนี้ไม่มีเหตุผลเอาซะเลยนะ สิ่งที่ควรทำมากที่สุดในตอนนี้ก็คือตามหาคนที่ทำพังหลีกเลี่ยงแม่ก็ทำแบบนี้อีกเป็นครั้งที่สอง ระบบทำไมเลเวลความรู้สึกของชือเหยหยวนสูงถึง70แต่กลับพูดแทนเซี่ยหรัน นั่นเป็นเพราะว่าเขามีความรู้สึกดีกับเซี่ยหรันสูงมากว่าไงนะ มีความรู้สึกดีเท่าไหร่30ฉันวางแผนมาอย่างยากลำบากกว่าจะได้ความรู้สึกที่เลเวล70ก็ตั้งนานทำไมเซี่ยหรันไม่ได้ทำอะไรเลยก็ได้30แล้วนะ ทุเรศชะมัดสมกับเป็นสุนัขจิ้งจอกจริงๆ ท่านโฮสความพยายามที่ทำให้เขามีความรู้สึกดีให้เลื่อนไปถึงเลเวล80เขาก็จะกลายเป็นสุนัขที่ซื่อสัตย์ของคุณแล้ว ฉันก็อยากทำแบบนั้นแต่ความรู้สึกดีของเขาน่ะไม่ได้เพิ่มขึ้นมาตั้งนานแล้วเมื่อฉันจะไปทำยังไง ท่านโฮสสู้ๆทำให้เธอเห็นว่าคุณนี่แหละถึงเป็นสุนัขจิ้งจอกที่อยู่ท่ามกลางสุนัขจิ้งจอก <laughs> แน่นอนอยู่แล้วบทนางเอกและชูเหยหยวนจะต้องเป็นของฉัน ในห้องมีกล้องวงจรปิดไหม ไม่มีอ่ะ หน้าประตูห้องเปลี่ยนชุดละ ก็ไม่มีเหมือนกัน งั้นก็ยากแล้วล่ะลุงเลยลุงคิดว่าอย่างไงดีล่ะ สืบหาจะต้องสืบหาให้ได้ เรียกทุกคนออกมา มันเล่าว่าเมื่อกี้ทำอะไรอยู่ที่ไหน ฉันไม่เชื่อแล้วว่าจะจับคนเร็วๆพันนี้ไม่ได้ ทุกคนอยู่ที่นี่กันหมดแล้วทุกคนยืนยันว่าไม่ได้อยู่ในเหตุการณ์ อาจจะมีคนโกหกหรือไม่ก็คนนอกกองถ่ายเป็นคนทำ คนนอกไม่สามารถเข้ามาได้ ทางที่ดีที่สุดพวกเธอพูดมาตามตรงถ้าฉันรู้ว่าเป็นใครก็ได้เห็นดีแน่ พ่วงกับเลย พ่วงกับเลยแล้วพวกเราไม่รู้จริงๆนะคะ ท่านโอ๊ตคุณว่าใครเป็นคนทำ ฉันจะไปดูได้ยังไงจริงไงฉันก็ต้องขอบคุณเขาเลยเราไม่ชอบเสี่ยหรันอยู่แล้วยิ่งครั้งนี้ก็ยิ่งเพิ่มความไม่ชอบเข้าไปอีกพระเจ้าช่วยฉันจริงๆนึกว่าคุณจะเข้าใจซะอีกคุณไม่เห็นหรือว่าขาดคนนึงไปนะ ใครเหรอ เด็กคนนึงไง น่าหมายถึงเสี่ยวยู่เตียนน่ะเหรอ หลังจากที่เขาก่อเรื่องวุ่นวายก็เกิดเรื่องนี้ขึ้นตอนนี้ไม่เห็นแม้แต่เงาของเขานี่มันไม่บังเอิญไปหน่อยเหรอ ถึงเขาจะเป็นคนทำจริงๆก็เป็นเพราะเสี่ยหลันที่ทำผิดต่อเขาไม่เกี่ยวอะไรกับฉัน เด็กที่น่าสงสารหมดประโยชน์ก็โดนเขี่ยทิ้ง <laughs> พ่วงกับเลยฉากของวันนี้จะถ่ายต่อไหมคะ รองพ่วงกับไม่ถ่ายแล้วเสื้อผ้าไม่มีจะถ่ายกับผีอะไรล่ะ เอาฉาก background ทิวทัศน์ที่ตกลงไว้แต่เดิมเลื่อนไปถ่ายตอนหลังพรุ่งนี้เริ่มถ่ายฉากภายในก่อน ระยะเวลาสั้นๆนี้รีบทำเสื้อผ้าใหม่ซะ โอเคค่ะผู้กำกับเลยฉันจะไปจัดการเดี๋ยวนี้ คลิก แกรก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 เอ๊ะ แย่แล้วห้องล็อก ห้องเปลี่ยนชุด ฮะ มีคนมา นี่คือห้องเปลี่ยนชุดพวกเราก็มาทำอะไร ไอ้แกเลยสู้เก็บอุปกรณ์ไว้มิดชิดมาก หาห้องอุปกรณ์ไม่เจอก็ต้องทำลายชุดการแสดงก่อน ฟุบ เป็นอะไรไป ข้างในมีเด็กคนนึง เด็กเหรอ นายมองผิดหรือเปล่า ปัง ฟุบ ตึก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 เฮ้ยมีเด็กจริงๆด้วย ยังไม่ตามไปอีกไอเด็กนั่นเห็นหน้าฉันแล้วจะปล่อยก็ไปไม่ได้ นายหยุดเดี๋ยวนี้นะหยุดเดี๋ยว นายหยุดเดี๋ยวนี้นะหยุดนะเว้ย คุณวิ่งหนีไม่ไหวแล้ว ฟุบ ตุบโอ๊ย อุ๊ย <laughs> ดูซิฉันจับอะไรได้เจ้าหนูตัวเล็กนี่เอง ลูกพี่เก่งจริงๆ ฟุบโอ๊ย ฟุบโอ๊ย ไอเด็กเลว ฉันจะเอานายไปขายที่หุบเขาที่อยู่บ้านนอกแล้วก็ยากจนที่สุดเลยคอยดู โอ๊ย เด็กคนนั้นล่ะ ไปหลบอยู่ไหนล่ะ ฮะ ออกมาเถอะฉันเห็นนายแล้วไอเด็กน้อย โอ๊ย ฟุบ พวกเราแยกกันไปตามหา อยู่นิ่งๆนะ ฟุบ โอ๊ย